สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์หรือว่าเพจของ Facebook นะผมทำอย่างไรมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะที่ผมแปะไว้เพื่อนๆได้เลยนะเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างก็สแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมให้เพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้ก่อนได้เลยนะ เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะผมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะ หลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมให้เพื่อนมาลงชื่อใช้ได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนจะลงชื่อใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมกดลงชื่อใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ Facebook ได้เลยนะผมเลื่อนลงมาเพื่อเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปแล้วก็มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผมเพื่อนเลื่อนหาในส่วนของเพิ่มผู้ติดตาม Facebook ได้เลยนะผมนี่นะครับติดตามเพจแล้วก็โปรไฟล์ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะบริการนะผมเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมอันในส่วนของลิงก์ก็ไป copy ลิงก์โปรไฟล์ที่เพื่อนอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามมันได้เลยนะครับ เป็นโปรไฟล์นี้นะผม copy มาได้เลยนะ แล้วกดวางลิงก์นะครับ ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยผู้ติดตามแล้วกันนะตอนนี้ผู้ติดตามผมอยู่ที่แปดคนนะครับผมกดสั่งซื้อได้เลยนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามาแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างที่รอเดี๋ยวเราขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยแล้วกันนะ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เพื่อนเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่เป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะผมซ้ายบนตรงนี้เป็นเลขรหัสออเดอร์นะผมตรงกลางก็เป็นรายละเอียดนะผมด้านล่างตรงนี้เป็นสถานะรอดำเนินการนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวแล้วเสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนๆเลยนะครับ อันในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมีสามช่องทางการเติมเพื่อนๆเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet Cryptocurrency นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะก็ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนเราจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะอันในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะเราสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะผมแล้วหรือว่าจะ add ไฟล์ตรงนี้นะผมแล้วก็กดส่งตัวไปได้เลยนะครับหรือจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะผมขวาบนก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปนะผมจะเป็น คิว อาร์ Code ให้เพื่อนๆสแกน add ไลน์ได้เลยนะผมแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ อันในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนหน่อยเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยนะครับจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะผมก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษให้กับเราอีกช่องทางหนึ่งเลยทีเดียวนะผมถือว่าดีมากเลยนะผมเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วยังสามารถหารายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งได้เลยนะครับซีรีส์หนังจีนนะผมหากเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบห้าร้อยบาทนะผมเราสามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผมมีซีรีส์ให้เพื่อนเลือกมากถึงสี่ร้อยเรื่องเลยทีเดียวนะผมเอ่อ เพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วยังสามารถดูซีรีส์กันได้อีกนะว่าดีจริงๆแล้วเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะครับ อ่ะตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของยอดผู้ติดตามที่เพิ่มไปนะผมน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะต้องขอไปเช็คดูนะครับ ตอนนี้แปดคนนะเดี๋ยวลองกด refresh สักหนึ่งทีนะครับ อาจยังไม่เพิ่มนะผมอาจจะรออีกสักพักหนึ่งนะผมพอเว็บไซต์เขารันตามคิวให้กับเรานะผมเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะผมแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ผู้ติดตามของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ถือว่าไม่นานมากแล้วผมก็รอไปถึงห้านาทีแล้วยอดผู้ติดตามของผมก็เพิ่มตามที่สั่งไปแล้วนะผมดีจริงๆนะผมเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์อะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับหากเพื่อนสนใจที่ใช้งานบริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ ด้านใต้คลิปวิดีโอนะที่ผมแปะไว้ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะผมจะเข้าสู่เว็บไซต์เพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ